บ๊ะจ่างก็เลยหวังดีกับพี่อาเธอร์ว่าพี่บ๊ะจ่างจะพาพี่ไปหาหมอไปดูหำ
นี่ไง
ใช่แล้วค่ะแล้วทีเนี้ยก็เลยไปหาหมอแล้วจ่างได้ความรู้เรื่องหำเยอะมากเลยด้วยค่ะ
ไปเรียนกับหมอมาเลยเหรอลูก
เป็นไง
เป็นยังไงความรู้ว่าไง
เฮ้ย โดนใส่ร้ายอีกแล้วผมอะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอเจ้าตัวมาก่อน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เรื่องใหญ่แต่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่พี่อันนี้เรื่องใหญ่จริงพี่โจน
ถึงชีวิตนะ
มันแล้วถ้าไปตรวจเจอขึ้นมาสวย
นั่นไงนั่นอีกอ่ะมันก็เป็นการแบบ เหยียดเพศอ่ะมันเหยียดเพศมันไม่ควรไม่ควรอันเนี้ย
เนี่ย ทำอะไรอีกแล้ว
ใช่
ผมว่าไม่เหมาะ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 
ไม่เหมาะนะ
มีไม้กูอยู่ในตู้ด้วยเดี๋ยว
โอ๊ยไปไหมพี่รถแรงเยอะเดี๋ยวผมพาไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวฝากแถวนี้ฟาดนั่นแหละ
มาแล้วด้วยโอ้โหมาแล้วด้วยเจ้าโตมาด้วย
นี่ไงนี่ไง
มาแล้วพี่จะได้เคลียร์ข้อข้องใจ
นี่ไงทาสีเหลืองมาด้วย
พูดเลยอาเธอร์
ย่านี่ยังไงยังไงนี่ยังไง
มา
อ่ะ ผมจะเล่าให้ฟังนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่าผมเข้า
เราให้รู้เรื่องนะ
ประเทศมาเลย
ออกผมออกดีกว่าผมเดินออกจากวงดีกว่า
โอเคโอเค
ไม่โตเข้ามาฟังเลยพี่ฟัง
ไม่พี่ฟังแต่เรื่องมันอันตรายไงเดี๋ยวลูกหลงโดนพี่ไม่ใช่นะพี่หลงก่อน
กูเล็งกูโอเคกูเล็ง
ผมเข้าประเทศมาแล้วผมก็ยังอยู่ในชุดนั้นอยู่ใช่ไหมผมก็เลยไปเคลียร์หัวที่ผับแล้วผมก็เจอป้าจ่าง แล้วป้าจ่างก็บอกว่าพี่เดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันผมเอาไปทำไม ผมจะไปเปลี่ยนชุดป้าจ่างว่าจะพาไปเจอหมอที่เคยรักษาพี่ตั๊ก
หมอไหน
เรื่องเนี้ยหมออะไรไม่รู้ผม
KFC ป่ะ
นั่นแหละ
ที่แล้วที่พี่หำ
ผมไม่รู้
ไง
หำอ๋อคนเดียวกับที่ตัดหำอ๋อที่รักษาหำให้
ต่อ
แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บอ่ะป้าจ่างให้ผมนั่งรอข้างหน้าไอ้ตรงโต๊ะ
เดี๋ยว ใครเห็นว่าถนนมัน มี เก้าอี้ติดไปด้วยไหมมีใครเห็นมันกูไหม
ไม่เห็นผมไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ
โอเคโอเคกูเห็นคนเดียวว่า
ตูดหนีบเหรอ
ใช่เหมือน
ตูดหนีบเก้าอี้ไปเหรอ
ใช่ตูดหนีบโซฟเหมือนเก้าอี้นอนลงน้ำไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเคโอเคต่อ
เฮ้ยใช่อีกคู่หนึ่งมาละ เฮ้ย เฮ้ย
คืองี้ครับ
พูดต่อไอ้ดูบุหรี่ดูกูตบเลยตบบุหรี่เข้าปากไปเลยนะ
เอาให้มึงกลืนลงไปเลยเนี่ย
พูดต่อพูดต่อ
อุ้ยพี่ชายหาดมากับพี่ขนมปังค่ะ
โอ้โห
คุยกันในผับเมื่อกี้
ใช่ใช่ไอ้คู่นี้หนัก
โอ้โหเลือดเต็มทัวเลย
โอ้โหไปอะไรกัน
ต่อเธอต่อ
ไปอะไรกันมาโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
แวมปัง
เลือดกระจาย
ไม่ยั้งเลยเหรอเลือดเลือดเต็มตัวเลยเนี่ย
โอ้โหซัดคา X7 เลยเหรอพี่
โอ้ โห เลือดกบเลยอะ
เฮียพี่หาได้โหดเหี้ยม
รุนแรงน่าดูเลยค่ะ
เออ
เด็ดอะ
อ๋อเพราะเที่ยงคืนแล้วมันก็เข้าวันศุกร์พอดีเนอะเต็มตัวสีฟ้าใช่ไหม
เข้าวันเขาพอดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครซูด
พี่หาดทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้หาดซูดเหรอ
พี่หาดมากกว่า
หาดทำอะไรอ่ะ
ซูดอะเราก็ใส่โดนไปดิ
หาดซูดทำไม
พี่หาดอะไร
ดูดเลือดไงดูดเลือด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 
หาดอะไรวะเนี่ยหลังๆโอ้ย
แล้วคือเลือดเต็มตัวเลยนะคะ ดู
ไอ้หาด
ตัวเลยนะคะ
สูดซบเลยเหรอ
คือพี่หาดชอบดูดเลือดเหรอ
เออ
เมื่อกี้ให้กินก๋วยเตี๋ยวอะไรหรือเปล่าอ่ะเสียงซูดเมื่อกี้
ไม่รู้กูนึกว่าไอ้เธอนะตอนแรกอะเอ๊ะ เสียงมันโอ้ยหาด โอ้ย
เอาต่อเมื่อกี้ถึงไหนเรื่อง
เอาต่อ
เลย
ยังไงนะยังไงนะแล้วไงไป เจอหมอแล้วไง
แป๊บนึงพี่ควักบุหรี่ใหม่ก่อน
โอ้โห
เจ๊เจ๊เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูไม่มีไม้กูไม่มีไม้
อ๋อโดนไปไหนนะ
เอาโทษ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 
สันตโลแล้วเนี่ย
เออพูดวายกันหมดแล้วเนี่ย
อ่ะฟังจะเล่าแล้ว
อ่ะ
แต่ขอเล่าขอควักบุหรี่ใหม่ก่อน
อ่ะพี่ควักไปด้วยเลย ไม่จบสักที
ขอสักป๊อกหนึ่งวะ
ไม่คืองี้อ่ะต่อที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับบ๊ะจ่างก็ให้ผมนั่งหล่อนะโรงพยาบาล ผมก็หล่อ แล้วพักเขาก็มาคุยเรื่อง
นั่งรอหรือนั่งหล่อนะนั่งหล่อเหรอ
ก็
เขาทำ
ปกติผมหล่ออยู่แล้วครับ
เก๊กเด้อค่ะ นั่นแหละแบบนั้น
ต่อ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 
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลก่อนนะ
ดีดีดี
ต่อนั่งรอนะแล้วไงต่ออีกทีนึง
แล้วคราวนี้ก็เขามาคุยเรื่องห
ยังไงยังไงนะอย่างนี้ยังไงนะ
ใครมันคุยเรื่องหำใครมาคุยเรื่องห
ำบ๊ะจ่างพูดก่อนเลย
ำบ๊ะจ่างพูดว่าอะไรไหนบ๊ะจ่างเข้ามาหน่อยบ๊ะจ่างพูดใช่ไหม
ไอ้นี่เขาเล่าจบกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้อีกทีนึง
โอเค
ว่าไง
เขาก็บอกว่าชุดของผมมันรัดเกินไปอะไรเงี้ยเขาอยากจะไปหาหมอที่เคยรักษาพี่ตั๊ด
อ๋อ เข้าใจแล้ว
คือเขาเห็นใช่ไหมว่าคือยังไงบ๊ะจ่างเห็นเหรอว่าชุดมันรัด
ชุดไหนอ่ะ
ชุดไหน
ไม่ใช่ชุดนี้นะ
ชุด Extreme เมื่อวาน
อ๋อ Extreme
อ๋อ
ชุดนั่นแหละ ผมบอกว่าผมจะไปเปลี่ยนชุดแล้วผมจะไปเปลี่ยนชุดแล้วเขาก็ ผมขยันขยอผมไม่ไปหาหมออะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไปนั่งหล่ออยู่หน้าโรงพยาบาล
คือมันไม่รู้นะเพราะตรงนี้มันก้ำกึ่งนะเพราะว่าเอ๊ะเป็นอาการบวมหรือเปล่าเขาก็กลัวว่าอักเสบหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะก็
ผม
จาก
ให้บะจ่างเล่าตั้งแต่แรกเลยไหมเจ้าคะ
เอาเลยเอา
แบบละเอียด
ว่าไงว่าไงว่า
คุณใส่ร้ายผมมาดิอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรใส่ร้ายนะ
ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิเธอไม่เอาดิไม่เอาไม่เอา
อะไรอะไรอะไร
พี่ร้อนตัวก่อนนะ
เออเออเอาว่าไงจ่างว่าไงลูก
ตอนแรกมาจ่างใช่ไหมเจอที่ผับเนาะค่ะ แล้วทีเนี้ย พี่อาเธอร์ก็เดินมาอะไรทำเสียงแบบโหลๆมากๆเลย
ทำเสียงหล่อด้วยเออ
ใช่แล้วค่ะแบบว่าสวัสดีครับสุดสวยอย่างเงี้ย
โอ้โห
เอาจีบเหรอ
นี่
ไม่ได้จีบครับเป็นปกติของ Rockstar
โอ้โห
ตัดขอสักตับได้ไหม
ไม่รู้มันได้กี่ทีอ่ะมันได้อยู่ใช่ไหมๆได้เรื่อยๆเลยเหรอเดี๋ยวมันจะล่วงขี้เกียจไปโรงพยาบาล
ได้เรื่อย แล้วไงต่อ
แล้วทีเนี้ย ป้าจ่างก็บอกโหพี่ชุดพี่มันรัดนะอะไรเงี้ยพี่เขาบอกว่าอ๋อพี่ก็รู้สึกว่ามันอึดอัดอยู่อะไรประมาณเนี้ยจ่างก็เลยแบบเฮ้ยจ่างเลยคิดถึงพี่ตั๊ดไงวันนั้นที่พี่บอกว่ามันรัดแล้วมันน่าจะไม่สะดวกของผู้ชาย บ๊ะจ่างก็เลยหวังดีกับพี่อาเธอร์ว่าพี่ บ๊ะจ่างจะพาพี่ไปหาหมอไปดูหำ
นี่ไง
ใช่แล้วค่ะแล้วทีเนี้ยก็เลยไปหาหมอแล้วจ่างได้ความรู้เรื่องหำเยอะมากเลยเจ้าค่ะ
ไปเรียนกับหมอมาเลยเหรอลูก
เป็นไง
เป็นยังไงความรู้ว่าไง
คุณหมอว่าไงบ้าง
คุณหมอบอกว่า คือบ๊ะจ่างเดินเข้าไปว่าคุณหมอเจ้าคะพอดีว่ามันมีเคสหนึ่งของพี่ตาเขาเคยมาตัดหำแล้วบ๊ะจ่างก็เลยคิดว่า
พี่ไม่ได้ไปตัดลูก
มันขาด
มันขาดเขาไปต่อเรียกว่าไปต่อพี่ไปตัดเดี๋ยวพี่ไปต่อแต่มันยังไม่ติดเฉยๆเข้าใจใช่ไหม
นึกว่าไปตัดอ่ะ
ไปต่อ ต่อเลย
แล้วทีนี้คุณหมอเขาบอกว่ายังไงต่อคะจ่างก็เลยบอกว่าพอดีว่าหำคนนั้นนะคะที่นั่งรออยู่เขาใหญ่เกินไปจ่างก็เลยอยากจะให้มันเล็กลงมีผ่าตัดหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงก็ทางการแพทย์หมดนะ
แม่งยืน
ใช่ค่ะ
ทางการแพทย์หมดเลย
คุณหมอก็บอกว่า คนไข้เขายินยอมหรือเปล่าอาจารย์ก็เลยบอกว่ายินยอมแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ
เออแล้วตัดออกไปยังตอนนี้
ยังฮะแล้วทีเนี้ย หมออ่ะเขาก็เลยแนะนำว่าหนึ่งเลยนะต้องให้คนไข้เขาใส่
อาเธอร์พูดขึ้น
เขาคุณหมอได้บอกว่าก่อนอื่นเลยแนะนำให้คนไข้เนี่ยไปซื้อชุดที่ชื่อว่าสเปนอยอะไรสักอย่างที่มันยืดหยุ่นต่อหำ ใช่แล้วค่ะ
สเปนเด็ก
แล้วก็
สเปนเด็ก
สเปนเด็กใช่แล้ว
ใช่ใช่สเปนนอยไม่น่า
โอ้โหพี่ก็รู้เนอะพี่มีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะ
เด็กไงผ้ายืดนะแล้วติ้วไง ใช่ใช่ให้ซื้อแล้วติ้ว ผ้าละติ้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีแบบเย็นด้วยนะ
ใช่แบบเย็นแบบเย็นใช่ไหม
ความรู้ใหม่เลย
ใช่ใช่มันจะมันไม่ร้อน
ทีนี้เป็นข้อที่หนึ่งบอกว่าให้เป็นไปหาร้านจ่างก็เลยบอกว่าอ๋อแล้วค่ะทีนี้ข้อที่สองก็คือให้ไปซื้อแคปซูล มันเป็นแคปซูลที่มีถังเช่ากับน้ำอะไรมีทอมข้างในให้ผู้ชายกินแต่ต่างไม่รู้ว่าให้กินเรื่องอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ปัญหาของเธอคือใหญ่เหรอ
ปัญหาของ
ไข่หรือเปล่าเธอดูดีๆมันคือไข่ใช่ไหมไม่ใช่หำใช่ไหม
แล้วจะแค่ไข่หรือเปล่า
เออไข่ใหญ่มันเป็นไข่ไส้เลื่อนหรือเปล่า
ใช่ก็เนี่ยห่วงเรื่องอักเสบมากกว่าตอนนี้ไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรหรอก
เดี๋ยวกูจับแม่งนั่งเก้าอี้เจาะเก้าอี้ให้มันเป็นรูแล้วกูเอาไม้เป็นบอลตีเข้าไป
ตีจากข้างล่างตีจากข้างล่าง
เรียนเหรอแบบเจมบอลเหรอ
เจมบอล
เจมบอลอย่างนั้นเลย
อัดตั้ม
นั่นแหละ
พี่ลองนึกนะพอแม่งห้อยลงมาใช่ไหมรัดหนังยางให้มันเป็นลูกแล้วฟาดแม่งทันที
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเอ้ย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 
เอด้ามีอะไรจะพูดเรื่องนี้
เรายังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ว่าไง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 
โอเคโอเค
เดี๋ยวบีอีกเหรอ
แล้วหมอบอกข้อที่3คืออยู่ที่เรื่องกะ
อะไร
อาจารย์ก็เลยถามหมอกะคืออะไร
เออ
หมอก็เลยแบบไอ้ส่วนที่อยู่ระหว่างหำก็คือไข่หมอบอกแบบนี้
อ๋อกะ
กะใหญ่อะไรแบบนี้อ่ะ
อ๋อไอ้กะ
นั่นแหละ
กระจอเหรอก
ระเจียว
ไม่ใช่
กระจอกระเจียว
ใช่เหรอ
มีหลายคำอ่ะ
ใช่ปะเนี่ยมัน
น่าจะกระโปนะ
อ๋อ
ใช่เหรอ
กระจอกระโปหรือ
กระโปแหละ
อ๋อกระจอมันตรงตัวอยู่แล้วนี่หว่า กระจอกระปอ
อ๋อ
ก็คือให้ดูหลายส่วน
ใช่ข้อสุดท้ายเลยฮะ
ไม่เดี๋ยวนะและหำมันต่างกับกระจอยังไงอะ มันอันเดียวกันไหมเหรอ
ใช่อันเดียวกัน
เออใช่ไหม
ไม่ใช่มันกระโปไม่ได้หมายถึงกระจอเมื่อกี้ส่วนที่สามคือกระโป
แล้วอะไรกระโปกระจอ
ต่างกันยังไงอ่ะอันนี้ผมไม่รู้
ใครจะนับช่างภาพ
กระโปคือไข่หรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะเที่ยงคืนเราต้องมา
เอาเหรอ
อืม
อ๋อลูกกระปอ
งั้นหนูเรียกพี่ชูมาเลยนะ
อ๋อลูกกระปอ
นี่คือทำอะไร
คือลูก
ทำอะไรเดี๋ยวนะเราจะต้องเก็บรถปะเนี่ย
ทันตรงนี้น่าจะทันแหละ
ประเด็นคือพ่อพาโบจะมาไหม พี่นุ่นเนี่ยโทรหาหน่อยดิโทรหาปูหน่อย
ไม่รู้ตื่นหรือยัง
ไอ้มองเลยค่ะ
อ่ะแล้วไงแล้วไงต่อ
เอามา ต่อไงต่อให้จบตรงนี้
แล้วสรุป เออต้องจบแล้ว
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายคือ
ข้อสุดท้ายคือ หมอบอกว่าให้เดินไปถามไปบอกเขาว่า เอาไปเอาออก
ให้เอาออก
ไป
เอาอะไรออกอ่ะ
บอก หมอบอกว่าเดี๋ยวผู้ชายจะเข้าใจเองให้เอาออกแล้วมันจะปลดปล่อยแล้วมันก็จะเล็ก
อ๋อ ไปกูสเปิร์มไง
ชวชว
ใช่ใช่กูสเปิร์มให้กูสเปิร์มใช่ใช่แช่วับลงไป
นั่นแหละค่ะ
แล้วทีนี้
มันจางก็แค่นั้นแหละ
อย่างนี้แล้วทีนี้ไอ้เธอก็เลยเดินคุยไปทั่วเลยว่ามันใหญ่ว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่า
อ้าวชัดดิอย่างเงี้ย
ชัดนี่
เราไงอ่ะ
ปวดอ้างสรรพคุณ
โรคจิตเหรอเราอ่ะ
ไม่ผมบอกว่าแล้วว่าต่างเลยขยันขยอยผมเอาออกไงผมเลยว่าร็อกสตาร์ก็ต้องโชว์ความยิ่งใหญ่
อ๋อเอา ออกไปถึงว่าเรื่องเอาออกใครจะให้เอาออกก็คือให้รีดออกเหรอ
ใช่ใช้คำว่ารีดไม่ใช่ว่าให้ถอนออก
แต่ไม่ได้ขยันขยอฮะแต่
เอาวะตรงนี้พี่เห็นคนเดียวที่จะช่วยได้
อืม
พันน้องพี่ ช่วยเธอหน่อยวะ
ช่วยเธอหน่อย
ช่วยเธอหน่อยวะมันต้องรีดแล้วล่ะ
โอ้โห
ไม่ไหวสิ
ไม่ไหวหรอไม่ใช่ไปรีดให้มัน
เดี๋ยวบินนะ
ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย
ไปรีดเลยไปตรงมุมนู่นน่ะไปเลย
ไปรีด
ให้เขาออกเองไหม
ต้องเอาออกเองแล้วล่ะ
เธอต้องไปเอาออกเองมุดลงไปในน้ำ
อ๋อไม่น่าละกูหงุดหงิดง่าย
ไปทางอื่นไปทางอื่น
วางหน่อยวางหน่อย
มุดลงไปในน้ำ
เดี๋ยวนะด้ามีความคิดเห็นอะไรกับเรื่องนี้บ้าง
คือถ้าเราจะลงโทษโดยการเหวี่ยงตุ้มใส่ไข่อาเธอร์เนี่ยด้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่ามันจริงแจ้งได้นะถ้าสมมติ
พี่อยากทำพี่เลยทำเลยค่ะเพราะด้าไม่เคยเห็นทำเขา
ไม่หมายถึงว่าด้ามองยาวไหมเกิดอนาคตมันเป็นไปได้เนี่ยก็พี่จะได้เก็บอันทะเขาไว้ให้ด้วยไง
ด้วยอันทะด้วยเหรอ
มันฝากได้นะฝากไว้ก่อน
ใช่ฝากเก็บเชื้อไว้ก่อนได้แล้วพวกพี่ค่อยตีไง
ถนนมันนี่โอ้โหนู่นมันกระจายแล้วดูต้นไม้กระจายเลยดูดิโอ้โห
แข็งแรงจริงๆ
โอ้โห
เก็บยังเก็บก่อนเก็บก่อนเธอวิ่งมาเก็บก่อนโอ้
อย่าไปฉี่ใส่ตานีนะเดี๋ยวอ๋อมันโดนเพราะตานี
มันบวมเพราะตานีวะ
เออ
ไม่แน่
เจ๊นึกว่าโซฮาน
โอเคนะเธอนะเรียบร้อยนะ
โอเคพี่เรียบร้อยละ
เสียดายไม่มีไม้อย่างเดียวเลยเนี่ย
ทุบหำมันหน่อย
เฮ้
ยิ่งทุบมันยิ่งบวมหรือเปล่าพี่
โอเคนะเคลียร์นะป้าจ้า
พี่คะเราเก็บรถไหมคะพี่
เราต้องเก็บรถไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้อีกแป๊บนึงเผื่อถ่ายทันนะถ้าถ่ายทันก็ทันจะได้จบ
อ๋อถ้าถ่ายทัน
ก็เรียงใหม่อีกชั่วโมงนึงอ่ะ
นี่เราใช้เวลาตั้งแต่ประมาณ
ทีนึงอ่ะ
4 ทุ่มจนถึงตอนเนี้ย
ใช่
อยู่แค่ตรงนี้เลย
ชั่วโมงครึ่งยังไม่พี่โจนยังไม่ได้หลุดออกไปตรงนี้เลยผมรู้
ยืนอยู่เนี่ยแล้วเขาไปโทรตามคุณพาโบหรือเปล่า